ครับประธานอนุญาตสวัสดีท่านผู้มีเกียรติ และญาติสนิทมิตรสหายที่เคารพรักครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นงานเป็นกุศลศพสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศบุญและกุศลให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สัญญาพงษ์ศิริ หรือที่เราเคยเรียกกันว่าแม่จำเนียร ซึ่งคุณแม่สัญญาพงษ์ศิรินั้นได้เสียชีวิตเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ คณะบุตรธิดาเขยสะใภ้ และหลานๆของคุณแม่สัญญาพงษ์ศิริได้นำสรีระสังขาร ของคุณแม่สัญญามาตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ทำการสวดพระอภิธรรมณบ้านเจ้าภาพแห่งนี้ ครับและสำหรับค่ำคืนนี้ครับเป็นคืนที่สาม ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสำหรับค่ำคืนนี้ ทางคณะเจ้าภาพได้รับมุทิตาจิตเมตตาจิตจากท่านผู้มีเกียรติและญาติสนิทมิตรสหายที่เคารพรักทุกท่านที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศบุญและกุศล ไปให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สัญญาพงษ์ศิริในค่ำคืนนี้นะครับมีในขณะนี้ทั้งหมด สิบหก คณะด้วยกัน รับคณะที่หนึ่งครับ ได้รับมุทิตาจิตจากคณะโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีซึ่งนำโดยท่านดรวิโรจน์ไขภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี คณะที่สองครับได้รับมุทิตาจิตจากครอบครัวของคุณป้าสนั่นอาสายันประธานอภัยนะครับ ครอบครัวของคุณป้าสายันสิริรุ่งโรจน์กุล คณะที่สามครับได้รับมุทิตาจิตจากคณะลูกหลาน บ้านวัดชัยทุ่ง คณะที่สี่ครับได้รับมุทิตาจิตจากเจ้าหน้าที่และอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ขวางซึ่งนำโดยคุณจุฑาทิพย์คำหอมคุณรักษาการผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ขวาง คณะที่ห้าครับได้รับมุทิตาจิตจากครอบครัวของคุณเกษมคุณสมหมายมาแมน คณะที่หกครับ ได้รับมุทิตาจิตจากคณะของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองซึ่งนำโดยท่านผู้ใหญ่ระวีวรรณจันใจ ท่านผู้ช่วยสมยศคำเหลือผู้ช่วยจันเพ็ญมุสิกภูมิคุณป้าแต๋วจงจิต คุณอาภาพรจันใจ คณะที่แปดครับได้รับมุทิตาจิตจากคณะฝ่ายบริหารงานทั่วไปโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีซึ่งนำโดยท่าน ชัยพลกุมาร สิทธิ์นะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี คณะที่เก้าครับ ได้รับมุทิตาจิตจากคณะฝ่าย งานฝ่ายธนาคารโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี คณะที่สิบครับได้รับมุทิตาจิตจากคุณน้าป้อมคุณน้าแหมวคุณน้ารัง คณะที่สิบเอ็ดครับได้รับมุทิตาจิตจากครอบครัวของคุณอมรศักดิ์มาลวงศ์คุณเอื้อมพรมาลวงศ์คุณหนึ่งคุณดาวมาลวงศ์ คณะที่สิบสองครับได้รับมุทิตาจิตจากคณะครอบครัวพาตา คณะที่สิบสามครับได้รับมุทิตาจิตจากครอบครัวของคุณลุงบุญปลูกคุณป้ามาลีมูลพันธ์ พร้อมทั้งครอบครัวของคุณวิเชียรยศสุวรรณ คณะที่สิบสี่ครับได้รับมุทิตาจิตจากครอบครัวของคุณพ่อสายคุณแม่เคลื่อนคำดี อาดำดีนะครับบ้านสารแดง คณะที่สิบห้าครับได้รับมุทิตาจิตจากครอบครัวของคุณแม่เพชรสารชัยและคุณสุภาพรหมื่นวรรณา และปิดท้ายคณะที่สิบหกเป็นครอบครัวพงศิริซึ่งนำโดยคุณป้ามนทาพงศิริพร้อมบุตรธิดาเขยสะใภ้และหลานๆของคุณแม่สัญญาพงศิริ ครับถ้าหากท่านผู้มีเกียรติและญาติสนิทมิตรสหายที่เคารพรักท่านใดมีความประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศบุญและกุศลให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สัญญาพงศิริในค่ำคืนนี้แจ้งความประสงค์ได้ที่คณะบุตรหลานนะครับหรือคณะเจ้าภาพ หรือตรงมาที่จุดอำนวยการตรงนี้ก็ได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งค่ำคืนนี้นะครับก็ได้รับเชิญจากคุณพี่เอกกพลนะครับภูสุวรรณนะครับ มาช่วยเป็นเสมียนบัญชีให้นะครับพร้อมทั้งเป็นศาสนพิธีกรนะครับในการดำเนินด้านด้านศาสนพิธีเพื่อเป็นการอุทิศบุญและกุศลให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สัญญาพงศิริในค่ำคืนนี้ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับถ้าหากคณะบุตรหลาน นะครับ หรือคณะเจ้าภาพทุกๆท่านอาจจะให้การต้อนรับ นะครับการดูแลการปฏิสันถานนะครับกับท่านผู้มีเกียรติและญาติสนิทมิตรสหายที่เคารพรักอาจจะไม่ทั่วถึงนักนะครับเพราะบางท่านก็มีภารกิจที่ต้องทำนะครับก็แบ่งแยกหน้าที่กันไปนะครับบางท่านก็ อยู่ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่ด้านหน้านะครับบางท่านก็เคลียร์ดูแลความเรียบร้อยนะครับอยู่ในครัว นะครับบางท่านก็ไปร่วมด้วยช่วยกันหาโต๊ะเก้าอี้นะครับหรือดูแลเรื่องน้ำและเครื่องดื่มนะครับไว้ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักนะครับที่เดินทางมาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวพงศิรินะครับที่ได้เสียบุคคลอันเป็นที่รัก นะครับไปนะครับเพราะนั้นก็ต้องขอฝากกราบประทานอภัยท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับมาเพิ่มนะครับอีกหนึ่งคณะด้วยกันนะครับซึ่ง นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการวัดไผ่ขวางครับซึ่งนำโดยคุณพี่วิทย์อัมพรรัตน์นะครับไวยาวัจกรวัดไผ่ขวางนะครับคุณสุเทพพุ่มพันธ์ม่วงนะครับคุณปริญญามาลวงศ์ท่านผู้ใหญ่วิเชียรวงเสือนะครับคุณพนัสพันธะนะครับและคุณสำราญผิวนวลนะครับวันนี้ทางคณะกรรมการวัดไผ่ขวางนะครับได้เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศบุญและกุศล ไปให้ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับสำหรับท่านที่เดินทางมาจากต่างเขตต่างแดนนะครับด้านในนะครับเรามีที่รองรับในการจอดรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับทางด้านรถจักรยานยนต์ นะครับด้านใน มาช่วยดูแลนะครับในการจราจรนะครับอำนวยความสะดวก ครับและได้รับมุทิตาจิตจากคณะครูนะครับโรงเรียนวัดไผ่ขวางซึ่งนำโดยนะครับท่านคณิษฐาพวงปราสาทนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่ขวางนะครับพร้อมทั้งคณะครูนะครับที่ ได้มีมุทิตาจิตเมตตาจิตนะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศบุญและกุศลให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สัญญาพงศิริในค่ำคืนนี้ คุณแม่สัญญาพงศิริ คณะชมรมผู้สูงอายุหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่ตำบลไผ่ขวางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไผ่ขวาง นะครับ ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้เป็นคณะที่สิบเจ็ด ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคณะของชมรมผู้สูงอายุนะครับหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่นะครับบ้านไผ่ขวางไว้เป็นอย่างสูงครับ ค้างคาไว้นะครับกำหนดการนะครับในแต่ละค่ำคืนที่เราจะได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดไผ่ขวางจำนวนสี่รูปนะครับเพื่อทำการสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศบุญและกุศล ไปให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สัญญาพงศิริ เราจะทำการนะครับเข้าสู่พิธีทางด้านศาสนพิธีในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าทุ่มครึ่ง นะครับคืนแรกเราสวดกันที่ ยี่สิบนาฬิกา นะครับเมื่อวานนี้นะครับแต่วันนี้นะครับเราจะสวดกันที่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเพราะนั้นขออนุญาตนำเสียงนี้ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงท่านผู้มีเกียรติและญาติสนิทมิตรสหายที่เคารพรักที่อยู่ทางบ้าน หากท่านได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับเรากระชับเวลาเข้ามาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเนื่องจากขณะนี้เป็นฤดูนะครับฤดูหนาวนะครับเป็นฤดูเหมัน ความมืดนะครับ จะเคลื่อน บดบังแสงอาทิตย์ไวขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกครั้งเราจะเห็นกันที่หกโมงเย็นจะมืดตึ๊บเลยนะครับแต่ตอนนี้ห้าโมงครึ่งเริ่มมืดแล้วนะครับและก็สว่างช้านะครับนี่คือ ปรากฏการณ์นะครับในช่วงของเหมันฤดูนะครับหรือว่าฤดูหนาวของเรานี่เองนะครับ